สวัสดีครับ อยู่กับผม malengame วันนี้เราก็อยู่ในเกม Fairy Tail Fierce Fight วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเปิดสกิลที่ สี่ หรือว่าสกิล ulti ของตัวละคร ระดับ SR และ SSR นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทดสอบกับตัวละคร กาซิลนะครับ อ่า ตัวนี้ครับ อ่า ท่านผู้ชมดูตรง Star Up นะครับ มันจะขึ้นเตือนนะครับ เป็นสีแดงนะ อ่า พอเราอัพดาวนะครับ เป็นสี่ดาวนะ มันจะปลดล็อกสกิล ulti หรือว่าสกิลที่สี่นะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเศษก่อนนะครับ เศษตัวละครนะ อ่า เศษตัวละครก็ได้จากการสุ่มนะครับ อ่า สุ่มตรงนี้นะครับ อ่า ดูได้ตรงนี้เลยนะครับ อ่า สุ่มนะ ถ้าเราจะอัพดาวตัวละครนะครับ มันก็ใช้สิบเศษนะครับ ต่อตัวละครนะครับ อ่า อย่างเช่น อ่า ตัวละคร SSR ตรงนี้ครับ อ่า SSR นะครับ จะใช้อยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบ อันนะครับ อ่า ถ้าเป็น SR จะใช้อยู่ที่ สิบ อันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมอัพดาวเป็นสี่ดาวเลยแล้วกันครับ กด Star Up ครับ อ่า นี่ครับผม อันนี้ผม มันต้องการ สิบ อันนะ แต่ผมมีอยู่ ยี่สิบสี่ นะครับ กด Star Up ครับ อ่า นะครับผมก็ได้สกิล ulti หรือว่าสกิลที่สี่นะครับ มาแล้วนะ อ่า นี่ครับ โอเค ได้แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูแล้วกัน นะ อ่า ตรงนี้โอเค เดี๋ยวเอา อ่า นี่ออกแล้วกัน มา รีวิวให้ดูครับ อ่า อันนี้ครับ เห็นไหมครับ อ่า พอเราอัพเป็นสี่ดาวนะครับ ตัวละครแล้วก็จะมีสี่สกิลนะครับ อ่า ดูนี่ครับ ตัวอื่นนะครับ อันนี้ SSR ผมยังไม่ถึงสี่ดาวนะครับ ก็มีอยู่สามสกิลนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เนี่ย มันบอกว่า unlock หรือว่าตัวละครสี่ดาวขึ้นไปจะปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกเป็นสี่ดาวนะครับ อ่า ปลดล็อกเป็นสี่ดาวแล้วก็จะได้สกิลที่สี่หรือว่าสกิล ulti นะครับผม อ่า นี่ครับ สกิล ulti นะครับ แล้วก็ตัวของนัตสึนะครับผมก็เหลืออยู่สิบเศษนะครับเจ็ดอัพสิบ อ่าอัพเป็นสี่ดาวนะครับผม อ่าก็ประมาณนี้ครับสำหรับสอนวิธีเปิดสกิลที่สี่หรือว่าสกิล ulti นะครับของตัวละคร เอส อาร์ แล้วก็ เอส เอส อาร์ นะครับ อ่า เดี๋ยวผมสรุปให้เลยแล้วกันครับผม อ่าในการ อัพดาวนะครับของตัวละคร เอส อาร์ ก็จะใช้เศษ ตัวละครสิบอันนะครับของ เอส เอส อาร์ ก็ ใช้เศษตัวละครสิบอันนะครับในการอัพดาว นะครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ